ห้าสิบหกแล้วครับ ปีนี้อายุห้าสิบหกแล้วแต่ว่า
ดูไม่ถึงนะ ดูเหมือนห้าสิบห้า
อีเดี๋ยวมึงลดให้กูสักห้าปีสิ
ดูผอมลงดู
ครับ ออกกำลังกายตอนนี้กำลังทำซิกแพคอยู่
อ่า
อืมเป็น
เพราะว่า
challenge อะไรบ้างคะ
มันมันมันเป็นเรื่องราวของลุงเองว่าว่าจะต้องทำซิกแพคเวลาเปิดออกมาปั๊บทุกคนฮู้อย่างนี้
อ่า
ให้ทุกคนตกใจ
แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดแต่มีแล้วชัดแล้วด้วย แต่ว่ายังไม่มั่นใจหรือรออีกหนึ่งเดือน
รอถ่ายอะไรบ้างคะ
อ่า
ไม่ได้ถ่ายถ่ายนี่แหละค่ะถ่ายซ่อนกลิ่นนี่แหละค่ะ
อ่
อ๋อ
มัน
า
คือเรื่องนี้ต้อง
ต้องโชว์เหรอคะหรือว่า
อะไรอะไรทำให้อยาก
โชว์เหรอคะ
ยังไง
กลับมามีซิกแพคอีกครั้ง
ไม่ได้โชว์เรื่องนี้ค่ะ ไม่ได้โชว์โชว์ทุกเรื่องค่ะ
อ๋อ
เออ
อะไรทำให้ต้องการมีซิกแพค
อยาก อีกครั้ง
ไม่อยากจะเป็นคนแก่ที่ที่แบบสภาพแบบ
ปุกลุยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบอีเนี่ย อะไร
หนูยังไม่แก่
อะไรเงี้ยสภาพแบบคือคนแก่ที่แก่อะที่แบบดูแล้วไม่ได้เรื่องอะ
อ่า คือเราอยากดูไม่แก่ตลอดไป
เออ
ใช่กลายเป็นคนแก่ที่มันไม่ไม่ไม่ work อะไม่เออ
อืมเรียกว่าหนุ่มๆยังอายเลยใช่ไหมคะ
ก็หนุ่มๆก็หุ่นสู้ลุงไม่ได้สักคนหนึ่งอะ
อ่า
ลุงแซ่บ
มีเรื่องนี้ที่ซิกแพคชนะลุงก็คือไอ้ปั้นจั่นนะ
อ่า
มีการท้ากันเกิดขึ้นบ้าง
ฮะตอนนี้ดูไม่ได้ค่ะ
เออ
เออ
แจ็คเธออย่ามา
เออ
ใจเย็นค่ะอีกหนึ่งเดือนค่ะ
อ่า
อีกหนึ่ง
เออ
อีกหนึ่งเดือนเจอกันเนาะ
เดือนค่ะขออีกหนึ่งเดือนจะเป็นป้อง
ติดสัญญาอยู่นะคะตอนนี้เปิดดูไม่ได้
จะเป็นป้องเป็นตะขาบเคยเห็นตะขาบแนวตั้งเปล่าหรือยืนอย่างเงี้ยเนี่ยทั้งตัวเลยอ่ะ
เออ
อ่า
จะเป็นซิกแพคแบบนั้นเลย
ต้องแข่งกับปั้นไหมคะ
เอ่อยกให้มึงคนแต่ว่าอีกเดือนหนึ่งจะสู้กับมันได้ค่ะแต่ตอนนี้ยังยังอีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวมันยังมีปิ้นๆอยู่ขอบๆหน่อยๆ
อืม
เออ
อยู่ขอขอเวลาหน่อย
ถ้าเกิดมีโรอยากถ่ายแบบไหมคะ
ก็ถ้ามีคนจ้างกูก็เอาอ่ะ
เออ
แต่เอาแต่หุ่นนะแต่เบอร์หน้า
แล้วเอาแล้วเอาเอาแนวไหนอ่ะ
ไม่ได้สภาพมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ลุงบอกหน่อยให้ลง
โอ
อย่าพูด้
ยบ้ามึงไปเป็นนักข่าวมึงไปไปเจอสภาพคนมึงดิพุงป่องขนาดนี้หยอก
ลุงอย่าบูลลี่
เขาเพิ่งไปเกณฑ์
ว่าเราบูลลี่บูลลี่
บูลลี่น้องทำไม
เออ
ไม่ได้บูลลี่แต่นี่คือพูดความจริง มึงนอนหลับเหรอมึงยังคิดว่ามึงสบายดีเหรอ
อันนี้
หุ่นอย่างนี้มึงยังไม่คิดอะไรจะทำเหี้ยอะไรสักอย่างเหรอ
เนี่ยซิกแพคนี่แหละ
เออ กูต้องใช้คำว่าเวทนามึง
เออ
เอาแนะนำน้องเขาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่มึงตัวเดียวอีนี่ด้วย
แนะน
ลงแล้ว
ฮะ
กำลังดูแลร่างกาย
ลงเพราะเบาหวานแดก
แต่ก็ลงไหมล่ะ
ไม่ใช่ลงเพราะมึงลด
แต่ก็ลงไหมล่ะ
ลง
เออ
อ่ะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องลูกเหรอ
ใช่ พูดเลยค่ะอยากพูดอะไรไหมคะ
เออ
นิกกี้ก็ดีนะ
เออ
ถ้าไม่ได้ใครก็
ำแน่
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ใครไอ้นิกกี้นั่นแหละ
อืมแต่
เพราะว่ามันขบวนสุดท้ายแล้วมันไม่มีแล้วอะถ้าไม่ได้นิกกี้ไอ้ปั้นจันก็คุยกันอยู่นะ
เออ
ไอ้ปั้นจันมากระซิบนะบอกว่าไอ้นิกกี้ไม่ได้เรื่องหรอกแต่ผมเนี่ยโอเคถ้าถ้าโอ
เออ
อืม
เคนะถ้าพูดดีๆนะผมจะทำความความดี
เออ
พ่อมันเรียกพ่ออยู่แล้วไง
อ่า
พ่อก็พ่อดูดูผมไปก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
พิจารณาเป็นไอ้ปั้นจันกลับไปนิกกี้ไอ้แจ็คไม่เอากีตาร์เหม็น
อ่า
อ่ะแต่ล่าสุดมันมีข่าวว่าเขากลับไปคบกับเจโม่
มันเป็นเพื่อนในกลุ่มมันต้องเจอหน้ากันมันต้องเจอจังหวะเจอกัน
อืม
คนดีเนี่ยเขาไม่มีแบบตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยหรอกเขาไม่มีแบบเจอหน้ากันแล้วแบบ เฮ้ย
เรียกว่าแยกแยะได้แยกแยะได้
ไอ้เหี้ยแล้วหันไปเจออีดอก
คือคนดีอะเขาตัดบัวไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเลวร้ายเขาก็ไอ้ไอ้นั่นอะนะไม่ได้พูดจะเข้าข้างนะ
เออ
อ่า
อ่า
มันไม่ได้ทำอะไรที่เลวร้ายกับเฟิร์นนอกจากมันปกปิดเท่านั้นเอง
อืม
ที่พูดนี่ไม่ได้ให้เขากลับมาดีกันแต่
ค่ะ
อืม
พูดเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ใช่ไปฆ่าคนตายหรือว่ามันไม่ใช่เป็นมนุษย์หลอกเงินชาวบ้านเขาไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เขาเจอเขาก็เออโอเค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 
แสดงว่าไปถามมาแล้วใช่ไหมคะว่ากลับไปคบจริงไหมอะไรอย่างงี้
เรา
ก็ถามแล้วเขาบอกว่าไม่
เออ
อืม
เออ
ไม่แต่วันใดวันหนึ่งถ้ามัน ไม่รู้
อืม
ฮะ ไม่เคยโกรธเขาเลยนะ
อ่า
โกรธใครอะโกรธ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 ไอ้ไอ้ไอ้เจโม่เหรอไม่เคยโกรธเพราะไม่รู้จักกับมันและไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเจอตัวจริงจะไปโกรธเขาเรื่องอะไรอะ
กดเจโม เออ
แล้วถ้าสมมติเขากลับมาคบกันจริงๆอ่ะลุงลงโอเคไหม
โอ้โห คำถามมันหนักใจมากเลย
เออ
มึงปล่อยสภาพนี้ได้ยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องคนละเรื่อง
มึง หนักใจมากเลยนะ คือมันเป็นเรื่องของเขาแล้วไงก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของเขาแล้วเขาตัดสินใจเองได้เขาเป็นคนเอ่อรับผิดชอบชีวิตเขาผ่อนบ้านเขาดูแลแม่เขาให้ตังค์เขาเอากักเงินส่วนหนึ่งไปทำไปเป็นเรื่องราวที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเราไปสมมติเราไปบอกไม่ได้พ่อไม่เอา ก็เรื่องของพ่อแล้วกูจะทำไงวะ
เออ
ใช่ไหม มันก็มันก็มันก็ มันก็เสียฟอร์มอะดิ
มาถือไมค์ไทยรัฐตอนไหน
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดอย่างนั้นมันต้องตอบมาอย่างนั้นแน่นอน
กลัวลูกสาวแล้วเนี่ย
เกรงใจ
อ๋อ
อ่า
เกรงใจเพราะว่ารักเพราะว่า พอใจกับเขาที่เขาได้ทำงานดูแลรับผิด
อืม
การวางตัวของ
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
พี่ลพี่ลง
เขา
การวางตัวของเขาด้วย
พี่ลงกลัวลูกสาวขึ้นคานไหมคะ
ก็กลัวมาก
ก็กลัวเหมือนกัน
กลัวกลัวแบบคบกับเจโม่ปะ
เออกลัวแบบตกสภาพรุ่นพวกเธอแล้วไม่มีผัว
พ่อรู้ได้ไงไม่มี
แรง
ทั้งวงเลยเนี่ย
มีเหรอ คือกลัวมากเพราะว่ามันต้องเวลาต้องอุ้มหลานแล้ว
อืม
สามสิบ สามสิบเอ็ดเข้าสามสิบเอ็ดแล้วมันต้องเวลานั้นแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่
เออพูดมั่งดอกช่วยกูหน่อย
เราอุ้มได้ไหมคะ
เดี๋ยวหนูก็สงสัยได้หนูยิน
มายืนถือไมค์
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนถือไม้ให้
ช่วยหน่อย
ใช่
เออเพราะว่าเขาก็สนิทกัน
เลี้ยงมาเหมือนกัน
เออตอนเด็กๆเนี่ยอยู่ด้วยกันมา
อ่า อ่า
เออตอนหลังนี่ไปได้ดีก็เลยไม่ได้สนใจพวกกู
อ่า
พี่ลงสเปคลูกเขยในอนาคตต้องเป็นยังไงคะพี่
เคยวางไว้ไหม
เป็นแบบปั้นจั่น
ว้า
คือยังไงคือยังไงแบบ
ยังไง งานดีหุ่นดี
งานดีหุ่นดี
อ่า
อ๋อ
ขี้เล่นสนุกแล้วไม่ไม่ลามปาม
อ๋อใครละ
อ๋อ
ไม่เหมือนนิกกี้
ใครละปั๊ม
เมื่อกี้ก็เห็นปั้นจั่นตบหัวพี่นะ
มา
มันเล่นการแสดง
อ๋อ
ไอ้นิกกี้ก็น่ารักแต่ไอ้นิกกี้อ่ะมันพูดไม่รู้เรื่อง
ติดอ่าง
ติดหล่อติดอ่างเจอกระจกไม่ได้เจอกระจกเป็นวิญญาณนกหนหยกเข้าสิงอ่ะ
สำรวจตัวเอง
อยู่อย่างเงี้ยมึงบ้าป่ะไอ้นิกกี้มึงบ้าป่ะตอนหลังไปเจอกันอ่ะ
อ่า เออ
มันอยู่เจอเจอกระจกปั๊บ มึงมึงมึงถ้าคนจะหล่อมุมไหนก็หล่อ
เออ
ไม่ต้องมาเทสกระจกหรอก
อืม
ฮะมันไม่กลัวหรอกมันไม่กลัวหรอกถ้ากลัวมันจะตามไปถึงครัวลุงลงเหรอ
เออ
เพราะลงเพราะลงตอนหลังมันมีคลิปกับแจ็คแฟนฉันนะคะแบบเล่นกันเยอะอะไรเงี้ยตบหัวเราอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบดราม่าแทนนะพ่อลง
อืม
ไอไอเรื่องนั้นอย่าไปว่าแจ็คเลยบางครั้งลุงก็ผิดเองลุงให้มันเล่นเองอ่ะลุงมามึงเล่นมาเลยไม่เล่นหรอฮาเชื่อกูดิฮาเมาขี่ล่าสัตว์ขี่หลังกูเลยนะแล้วมึงก็เอามีดเลยนะเมาขี่ล่าสัตว์เมาขี่ล่าเพราะมีดนี่แหละ TikTok เลยตัดเลยลบเลย
เอาหรอ
คือเบื้องหลังเบื้องหลัง
ก็ก็เออเบื้องหลังคือเราให้มันทำอ่ะมีคนดราม่าก็ก็ไม่เป็นไรแจ็คบอกเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวผมโดนด่านะผมโดนด่านะเออนะให้เขาด่าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลบ
เราเราจะมีคลิปแบบนี้ไหมคะแบบเล่นกันเลย
มีแต่ว่าเดี๋ยวจะดูว่าให้มันไม่ไม่เยอะไม่เยอะเกินเหมือนกับว่าลงไปแล้วแจ็คไม่โดนด่า
หรอ
ลงไปแล้วแจ็ค
คือเราจะไม่หยุดทำคลิป
ไม่หยุด
พวกเราก็จะไม่หยุดด่ากันนะคะ
ก็สนิทกันใช่ไหมคะแบบนิกกี้แจ็คแฟนฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินฟังไม่ได้ยิน อ่ะว่า
ก็สนิทกันใช่ไหมคะแบบว่าเล่น
ไอ้แจ็คนี่สนิทกันมากซีกันมากไอ้นิกกี้ซีกันมากสนิทกันมากที่เห็นที่ผ่านๆมาเรื่องราวต่างๆเป็นการแสดงบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคือการแสดงแต่ลุงบอกว่ามันคือการแสดง ถ้าคนไม่เข้าใจแปลว่าแสดงเหมือน
อ่า
เท่านั้นเองแสดงเหมือนเท่านั้นเองอืมแต่ว่าไอ้ปั้นจันไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องจริง
อ่านี่คลิปจริงเลยเนี่ย
อ่า
อันนี้ก็คือเชียร์ปั้นจันแหละวันนี้
ให้กี่คะแนนคะปั้นจันตอนนี้
ให้สิบคะแนน
อ่ะคือไฟเขียวเลยตอนนี้
อ๋อเต็ม
ไม่เขียว
เออ
แล้วปั้นจันเขาโสดเหรอคะ
เออไม่มันมันคงมีแฟนแล้วแหละ
เมื่อกี้เขาเพิ่งประกาศว่าเขาโสดสนิท
ตัวสนิทเหรอ ไอ้ป้าจัน เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงมาจีบชอบลูกกูนะ เออเดี๋ยวโทรไปหาลูกกู